สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว DIY ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับช่อง TS DIY แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆดูสูตร แผ่นดินไหว 12 นิ้วครับหรือ PD 12 ที่เพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับ เห็นขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับ แต่ผมไม่มีเวลาทำให้สักทีนะครับ เพราะว่าทำคลิปอื่นๆอยู่นะครับวันนี้ก็ได้มาออกแบบเพื่อนๆแล้วนะครับ คงจะถูกใจหลายๆคนนะครับสำหรับคนที่ชอบตู้ใบเล็กนะครับ มาดูขนาดนะครับ เป็นมาดูผมจะพาไปดูที่เป็นแบบเอ็กซเรย์ก่อนนะครับ เอ็กซเรย์ก่อนมันจะทะลุปุโป่งไปหมดแล้วนะครับ สามารถมองเห็นว่าด้านในมันเป็นรูปทรงยังไงนะครับ ด้านในมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามองในมุมที่ ทะลุเข้าไปนะครับ ปิดก่อนนะครับเรามาดูขนาด ที่เพื่อนๆอยากได้กันแล้วกันนะ แผ่นด้านข้างนี้นะครับ สูง 31 เซนนะครับ เราไม่รวม แผ่นประกบบนล่างนะครับ ความกว้างนะครับ กว้าง 51 นะครับ ลึก 48.5 นะครับ ตัวนี้มีจุด5ด้วยนะครับ เพื่อให้มันเหมาะสม ในสูตรของเรานะครับ มองเผินๆด้านหน้าก็จะมีแค่นี้นะครับ ถ้าผมตัดไอ้เจ้าตัวนี้ออกนะครับ คือตัวนี้มันอาจจะ ไม่ได้เกี่ยวกับ ตู้เราเลย ถ้าใครไม่อยากใส่ตะแกรงด้านหน้านะครับ ก็ไม่ต้องใส่พวกนี้นะครับ ใส่แค่นี้พอนะครับ หรือเราจะยิงแค่มุมตรงนี้นิดหน่อย ประกบนิดหน่อย ไม่ต้องยิงยาวเหมือนที่ผมทำแบบเมื่อกี้นะครับ ยิงตรงมุมไปนิดหน่อย แล้วก็ยิงน็อต กากบาท แล้วก็ยิงน็อตตรงมุมแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับคนที่ ไม่ซีเรียส เรื่องรูปทรงนะครับ ตัวนี้ผมใช้ขนาด 5 เซนนะครับ ตัวที่ค้ำกลางตรงนี้นะครับ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ 5 เซนนะครับ ตัวนี้จะเว้นไว้ประมาณ 1 เซนนะครับ เว้นใส่ตะแกรงนะครับ ประมาณ 1 เซนนะครับ ไปดูด้านในกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็เปิดฝาด้านหลังออกก่อนนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมด้านหลังเนี่ย ผมไม่ใส่เป็นตัวรีดเสียง ผมไม่ใส่เป็นตัวรีดเสียงนะครับ เพราะว่า ตู้เรามันค่อนข้าง เล็กกระทัดรัดนะครับ ดอกที่เป็นเผื่อเพื่อนๆที่อยากเอาดอกรถยนต์มาใส่อย่างเงี้ย ดอก พอเวลาดอกมันสโตกออกมาเนี่ย มันอาจจะทำให้ กลวยดอกเนี่ยมาโดน แผ่นที่เป็นสามเหลี่ยมเราก็ได้นะครับแต่ถ้าลอง2แผ่นแบบนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับ ตู้ใบนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าไม้เนี่ย ที่ผมออกแบบตัวนี้เป็นไม้ขนาด20มิลนะครับค่อนข้างหนานะครับ เครื่องเสียงรถยนต์เนี่ย บางค่ายที่เขาทำเนี่ยเขาใช้แค่ประมาณ 15-16 มิลนะครับไม่ถึง20มิลด้วยซ้ำนะครับที่ใส่ในรถยนต์นะครับ ตัวนี้ ในเมื่อมันเหมือนตู้ที่ใช้ในกลางแจ้งนะครับ ผมก็เลยเลือกไม้ที่เป็นขนาด20มิลให้เพื่อนๆนะครับเพื่อเวลาเราตั้งข้างนอกนะ มันจะช่วยลด แรงกระพือได้นะครับ นะครับไปดูด้านในกันเลยนะครับ ด้านในก็จะเหมือนตัวใหญ่นะครับเหมือนรุ่นพี่เลยนะครับ มาดูข้างหลังก่อนนะครับตัวนี้ผมจะใช้แค่5เซนนะครับ ตัวนี้ก็จะ8เซนก็เหลือตรงนี้ไว้3เซนนะครับ ผมจะเหลือตรงนี้ไว้3เซนตลอดนะครับ ตัวเฉียงเนี่ย ผมใช้10เซนเหมือนเดิมนะครับโดยการตัดเป็น45องศานะครับ มาดูว่าฝาปิดมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ฝาปิดตรงนี้เหลือ37นะครับใส่ดอกได้สบายๆเลยนะครับ แผ่นด้านในก็เหลือประมาณ ตัวนี้นะครับ ด้านในก็จะเหลือประมาณ31เซนนะครับก็ยังใส่ดอกได้สบายอยู่นะครับ ความสูงนะครับ ความสูงก็จะเท่ากับข้างหน้าเลยนะครับก็คือ31เซนนะครับ เพื่อนๆอยากสงสัยใช่ไหมครับว่าพอร์ตลมออกเนี่ยผมใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยฮะ ใช้แค่5เซนเท่านั้นนะครับ พอร์ตลมตัวเนี้ย ใช้แค่5เซนเท่านั้น มาดูแผ่นรองดอกนะครับใช้เท่าไหร่นะครับ แผ่นรองดอกเนี่ยใช้37นะครับ มันจะกว้างเท่าแผ่นนี้เลยนะครับ แผ่นด้านข้างนะครับผมจะดึงให้ดูแค่โซนนี้โซนเดียวนะครับ องศาเนี่ย เพื่อนๆก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ขอบนอกเนี่ยใช้15นะครับ ขอบในใช้14ก็คือเราก็วัดนี้มาถึง14แล้วก็ วันนี้หน้าก็ติ๊กไว้แล้วก็ตัดเฉียงเลยครับ แผ่นนี้นะครับ อันนี้อาจจะตัดยากหน่อยนะครับ มันมีจุดมีอะไรนะครับ 21.1 กับ ขอบด้านในก็คือ 19.6 นะครับ แผ่นตัวนี้ใช้ประมาณ 6 เส้นนะครับ ใช้แค่6เซนเท่านั้น ตัวนี้เพื่อนอาจจะ ไม่ใช้ก็ได้หรือจะใช้เหมือนผมก็ได้ นะครับ อาจจะใช้ก็ได้นะครับมันก็จะ15เซนเท่าแผ่นนี้เลยนะครับ 15เซนเท่าแผ่นนี้เลย ตัวนี้เพื่อนๆอาจจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับผมยิงเพื่อเสริมความมั่นใจนะครับ ตู้นี้เพื่อนๆอาจจะมองว่ามันจะใส่กับไอ้พวกดอกที่ แรงๆได้เหรอ หรือเพื่อนๆที่อยากได้แบบกำหนดความถี่ได้ มันจะใช้ได้เหรอ บอกไว้ตรงนี้นะครับไม่ได้นะครับตู้นี้กำหนดความถี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมออกแบบไว้ให้ใช้กับได้กับทุกดอกนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกบ้านดอกรถยนต์ สามารถ เอามาใช้ในตู้นี้ได้ความถี่เราไปปรับ เรามาปรับที่ตู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่า พอปรับนิดเดียวความถี่มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็ทำกลางๆไว้ให้ใช้กับได้กับทุกดอกที่เป็นขนาด12นิ้วนะครับ ส่วนความถี่เนี่ย ไปเล่น ในปีใน power หรือว่าใครที่ใช้แบบ บ้านๆเนี่ย ก็ไปเล่นที่คอร์สเอานะครับ มันจะง่ายกว่าครับ เพราะตู้นี้ออกแบบมาให้ใช้กับ ได้กับทุกดอกนะครับ หรือถ้าใครอยากได้ตู้ที่กำหนดความถี่ได้สบายๆเนี่ยก็ให้เน้นเป็นตู้ฟาดดีกว่านะครับ นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย เข้าไปใน inbox ของเพจ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวขนาด ต่างๆเนี่ยผมจะเอาลงในเพจเหมือนเช่นเคยนะครับเอาลงในเพจให้เพื่อนๆได้ไปก๊อปภาพ เอามาดูง่ายๆ อย่างที่เคยบอกนะครับวิดีโอก็แค่เป็นการประกอบ รูปภาพให้เพื่อนๆได้ดูมิติต่างๆของ ตู้ลำโพงนะครับ ว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หน้าตาก็เหมือนกับตัวใหญ่นะครับแค่เอามาย่อส่วนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ แผ่นดินไหว 12 นิ้วนะครับใช้ไม้ 20 มิลนะครับ อย่าลืมนะครับไม้ 20 มิลครับไม้อะไรก็ได้นะ particle MDF ไม้อัดแท้เกรด A เกรด 3A 2A ไม้อัดยางธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าผมแนะนำเลยนะถ้าเพื่อนๆใช้ในบ้านอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้เป็นไม้ particle ซึ่งมีราคาถูก และถ้าเพื่อนๆลงสีดีๆเนี่ย ผมว่ามันกันน้ำได้เหมือนกันนะครับ แต่มันจะเกิดเชื้อราง่ายนะครับสำหรับไม้ particle หรือไม้อื่นๆอาจจะเกิดเชื้อราได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมลองเป็นไม้ particle แล้วของผมมันโดนความชื้นเนี่ย ขึ้นเชื้อราทันทีเลยนะครับ ถ้าเพื่อนใช้ในบ้านผมแนะนำเป็นไม้ที่ราคาถูก หรือขยับขึ้นมาหน่อยก็เป็น MDF นะครับ ก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ คงจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ รอคอยมานานนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ มีความเห็นหรือว่าอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TS DIY ได้ ทำสูตรใหม่ๆ หรือเพื่อนๆอยากแนะนำให้ทำสูตรอะไรก็แนะนำเข้ามาได้ ตอนนี้คิวก็เยอะนะครับ ผมก็ออกแบบไม่ทันเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ วันนี้ก็ได้มาทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ